ท่านผู้ชมคะสองข้างทางหลวงวันนี้เรามาทำความรู้จักกับป้ายบังคับให้มากขึ้นค่ะเพราะหากเราฝ่าฝืนไม่ทำตามป้ายบังคับอาจทำให้เกิดอันตรายและมีบทลงโทษทางกฎหมายค่ะ สำหรับลักษณะของป้ายบังคับโดยทั่วไปมีรูปร่างแผ่นกลมมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวเลขตัวอักษรเป็นสีดำอยู่บนพื้นป้ายสีขาวเส้นขอบป้ายและเส้นขีดกลางเป็นสีแดงซึ่งป้ายบังคับแบ่งเป็น3ประเภทตามการใช้งานดังนี้ประเภทแรกป้ายกำหนดสิทธิ์ใช้บริเวณทางแยกและทางแคบได้แก่ป้ายหยุด ป้ายให้ทางและป้ายให้รถสวนทางมาก่อนประเภทที่2คือป้ายห้ามหรือจำกัดเป็นป้ายที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดได้แก่ป้ายห้ามแซงป้ายห้ามเข้าป้ายห้ามกลับรถป้ายห้ามเลี้ยวซ้ายป้ายห้ามเลี้ยวขวาป้ายห้ามยวดยานพาหนะชนิดต่างๆป้ายห้ามใช้เสียงป้ายห้ามจอดรถป้ายห้ามหยุดรถป้ายหยุดตรวจส่วนป้ายจำกัดได้แก่ป้ายจำกัดความเร็วป้ายจำกัดน้ำหนักป้ายจำกัดความกว้างป้ายจำกัดความสูง และประเภทที่3คือป้ายกำหนดทิศทางจราจรเป็นป้ายที่บังคับให้รถไปตามทิศทางที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและอันตรายได้แก่ป้ายให้ชิดซ้ายป้ายให้ชิดขวาป้ายให้เดินรถทางเดียวป้ายให้เดินรถทางเดียวไปทางซ้ายป้ายให้เดินรถทางเดียวไปทางขวาป้ายให้เลี้ยวซ้ายป้ายให้เลี้ยวขวาและป้ายวงเวียน สุดท้ายคือป้ายอื่นๆได้แก่ป้ายสุดเขตบังคับใช้เพื่อแสดงจุดสุดเขตบังคับตามลักษณะป้ายบังคับที่ติดตั้งมาก่อนในทางหลวง และนี่คือสาระน่ารู้เกี่ยวกับป้ายบังคับที่กรมทางหลวงนำมาฝากในวันนี้ค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง